อัน
จ่ายหมื่นกว่า
นี้พี่มาเอายูบีใช่ไหมคะ
มาอยู่พีค่ะนี่
3U ครับ
อะไรแล้ว
เอาไปแล้วแต่วันนี้มาเอาอีก
ตามยายนีนะครับ ตามที่เพจหนูนาสวีเดนแฟนเพจเลย
เมื่อวานก็เอา
เนาะ
ครับ
กินแล้วเป็นยังไงคะแนะนำพี่ที่ยังไม่
ทำไม
คือ
ได้กินหน่อย
คอไม่แห้ง
คอไม่แห้งใจไม่สั่น
ใจไม่สั่น กินได้
อืม
กินได้เลย
พรุ่งนี้เดี๋ยวมีเลขายครับ
ใจไม่สั่นเลยพี่กินแล้ว
เดือนเดือนลดไปกิโล
แต่ค่ะ
โหหนูพี่กินกี่เม็ดวันละกี่เม็ด
เช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่งแล้วก็กินกับถั่วเนี่ยตอนเช้าก่อนอาหาร30 นาที
อันนี้กินตอนเช้าเลยเหรอ
500 ก่อนครับ
ค่ะ
เขียนรายการแล้วนะ
ก่อนอาหารเลยใช่ไหม
ใช่ คือกินได้เลยเพราะว่าเราแบบ
เอาอีกกล่องไหมครับ
ผสมน้ำธรรมดา
เช้ามากิน
โอ้ยเมื่อ
น้ำ
เลยใช่ไหม
วานแล้วครับพี่ครับ
อุณหภูมิห้องอ่ะ น้ำอุณหภูมิห้องนะคะกินได้เลยหนึ่งซองนะคะ ค่ะแล้วก็ยูบีเม็ดหนึ่ง
ปลาร้าสามขวดครับ
ก่อนอาหาร30 นาที
ค่ะโอ้โหนี่
ค่ะ
FC ตัวจริง FC UB FC ยานีตัวจริง
ใช่ ค่ะยานี ชอบยานีกินส้มตำ
อันนี้คือพี่เขาเพิ่งมาซื้อครั้งแรกค่ะพี่เขาเลย
ก็เพราะชอบเยนนี่นี่แหละดึกๆดูคลิปส้มตำต้องลงมาลุกมาตำ
เนี่ยซื้อเลยซื้ออุ้ย
เนี่ยของหนู
มาเมื่อวานไม่ทันซื้อไปเลยตอนนี้จริงๆนั้น890นะคะนี่เป็นลูกค้าอยู่นี่
วันนี้เหลือ500 บาทเท่านั้นค่ะ
เนาะอันนี้ยังไงวันนี้
ยูบีดีท็อกครับช่วงนี้แรงที่สุดครับ
อันนี้ 1,000 บาทจาก 1,640
ตลาดออนไลน์แรงที่สุดครับ
ค่ะ
เมื่อวานเหลือ
ออนไลน์
ผม
600ใช่ไหม
1,640
หนูมาเขียนให้พี่แส
1,000บาทสองกล่องครับ
รวมยอด
นี่ค่ะรวมยอดนี่ 5,500 บาท
ใครจะเอายกมือเลย เอายกมือเลยครับ1,000
ค่ะ
บาทสองกล่อง
หิ้วไปขายก็พูด
ไม่ขายพี่โอ้ซื้อลำพัง
กินเอง
พี่เขาทานเองค่ะ
ทานเองซื้อเลยนะแต่ถ้าพี่อยากลดไว
แต่คือพี่เขาควรจะทานวันละ2 เม็ด
มาละ2 เม็ด
ใช่เช้า
คือ
เช้าเย็นใช่ปะ
เช้าเย็นแต่บางคนนี่คือน้ำหนักเยอะนะแบบแรกๆเราก็ลองก่อนเช้า1 เม็ดก่อนนอน1 เม็ด
ค่ะ
แต่ถ้าคิดอยากลงไวนะมันก็ เช้า2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ดก็ลงไวเพราะว่า
ค่ะ
หก
มันไม่มีผล
หก
หนูของบุ๋มหนูกินเช้า2
ข้างเคียง
เม็ดเย็น2 เม็ด
2 GS 6 U 2 GS
ขายไม่
เขาผูกใช่ไหมอันนี้ไม่ผูกค่ะกินไปเลย
เขียนรายการ
ไม่ได้ค่าตัวนะคะโฆษณาแต่ว่า ลงจริงๆ
ไม่ใช่ค่ะไม่มีค่าอะไรเลยใช่ของเรา
ค่ะคือลงจริง
อ่ะหนูอ่ะ 1
คือความจริงค่ะ
ๆ
2 3
6 U 2
เนี่ยคือลูกค้ามาซื้อ
4 5
ค่ะ
ก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะ
นี่ 5,000
จ้า
5,500 บาทแล้ว
5,500
ค่ะ5,500
ตายผัวให้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรไปนี่ยังแค่กระปุกมาเลยนี่
อันนี้ได้ทั้งหน้าสวยทั้งหุ่นดีนะคะนี่
2 3 4 5
แรงเหมือนเดิมครับ
มาก
เดี๋ยวโน้ตเลยน้ำใหม่นะลูกน้ำไม่เรียบร้อย
โอเคค่ะครบค่ะ
วันนี้ 500 บาทครับ UB
ผมไม่ลูกเกินหรือเปล่า
กล่องใหญ่ 900ครับตัวไฟเบอร์
ครบค่ะ
ว่าจะมานอนเฝ้าแล้วเมื่อวานนี้มาไม่ทัน
ครับตัวนี้เป็นตัวการสปอร์ต
ยายบอกวันนี้เดี๋ยวมีใครจะมานั่งเฝ้าอ่ะยายก็
ครับ
แต่
2 อัน 1,000 ครับ
นี่นะคะของพี่
ของเขาในคุณภาพมาก
2 กล่อง 1,000
พี่ขออันนี้ไปสัก
แล้วก็ถุงนี้อีกถุงนึงค่ะโบชัว
UB แรงสุดนะชั่วโมงนี้ครับ
เอาอันนี้ให้พี่ด้วยนะลูกปลาร้าไม่มีเหรอวันนี้หมดแล้วเหรอ
รับไปเลยค่ะ
ปลาร้ามีครับ
ไม่แถมอันนี้
คุ้มจริงๆครับ 2 กล่อง 1,000ก็คุ้มแล้วครับ
ปลาร้าส้มตำไม่แถมนะคะนี่
เข้มข้น
เพราะเราขาย
สูตรเข้มข้นก็คือเราก็ใส่ส้มตำได้แต่เราไม่ต้องใส่เยอะหยอกทีละหน่อย
ออนไลน์ 890 ครับ ขายได้เลยอันนี้เรามาขายแบบลดราคาเลยครับ อันไหนครับ
ดีมากๆ
อันนี้300 บาทครับ
กินมาเยอะ
พี่หนูก็กินมาเยอะ
เพราะว่า
สปาชาหนูไปเข้าคอร์ส
ไป
แสนกว่า
เพราะว่าอยู่กับทำงานโรงแรมค่ะชิมอาหารตลอด
อ๋อ 3U ครับ 3U
แต่ถ้าไม่กินไฟเบอร์ก็จะไม่ค่อย
ปลาแดกใครรับออเดอร์ปลาแดกให้เนี้ย
ก็ไอ้กล่องสีเขียวเนี่ยกล่องใหญ่อยู่
ใช่ใช่ใช่
เอาตัวอะไรบ้าง